น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรง ที่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา ที่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุก้อง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจ ด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้าน โลกสิบไปแล้วพี่น้องโลกสิบโลกสิบรับจ้างก็บ่ได้ตะกี้ได้มื้อละพันสองพันตัวนี้ ไม่ได้ บดีอันนี้เดี๋ยวได้พี่น้องนี่ได้ข้าวว่างสิว่านี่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 เดี๋ยวได้ข้าวแบบนี้ว่า ให้ทายไม่ทายให้ทายว่าคืออะไร ไปใส่ไหม
ธนาคาร
เออ เอาไปกินรถ
คนละซ่อน
ส่วนบะหมี่ นั่นเด็กนั่น
ธนาคารเลยคนหลายเขาเลยขี้คร้านท่า
เออไป
ก็เลย
เอาหอใส่อะไรบ้างกัน <laughs> ผู้เดียวเพื่อนกันเมื่อวานก็นินทามันให้นภนะฟังนภนะไปเบิ้งเพื่อนเด้อว่าจะไปไปประวานพ่อกันเมื่อวานไปไปโรงพยาบาลไปเจอเมื่อวาน ไปพาเขาพา
แบบนี้เนาะ
เออไปครับผมเขาพาแม่ไปหาหมอเบาหวานเฮาน่ะไปเบาหวานเองล้วนๆเมื่อวานถึงร้องเพลงหวานๆให้ฟังไงเมื่อกี้ไงร้องเพลงหวานๆเห็นไหมเขาเป็นหน้าตาหวานๆไงเขาไม่ได้กินอะไรของพี่อะไรเลยครับ มา ฟับ สวัสดิการพี่เจี๊ยบเหมือนเดิมครับผมวันนี้ ฟับกะเพราไม่ใช่สิ คะน้าหมูกรอบไข่ดาว อ้าวคือหายไปเวลาคนคือบ่มี คนบ่มีกับบ่เป็นหยังเว้าอยู่ผู้เดียวก็ได้ เว้าอยู่ผู้เดียวก็ได้คือเก่า เป็นหยังคือได้คือเก่าติ เจ้าชายสายลมเป็นยังไงได้ไปนปภอะไรนะ ได้ไปคอฟอกับเขาไหม อืม กินเพราะ กินเพื่อสุขภาพ กินเพื่อสุขภาพ วันนี้เข้าเวร เมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยตื่นแต่เช้าตีห้ากว่าออกกำลังกาย สดชื่นสดใส วันนี้คุยกับทนายอยู่ว่า เพิ่งเงียบแท้ว่าท่านว่า เบิ้งรถติดตามกันเบิ้งยังไงเนี่ย <laughs> สวัสดีวิชพล กินไปบ่นไป เขาว่ารัฐบาลให้อะไรนะคนละครึ่งเหรอ สวัสดีครับ เวลาไปพบแพทย์ ตามนัด ก็โอเคนะ เบาหวาน ก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อย มากกว่ารอบแรก ต้องรักษาสุขภาพเพิ่ม งดเหล้า งดเหล้า <laughs> เริ่มหนาวแล้ว หนาวใหม่มาสองวัน จะชวน <laughs> คุณมีไรคุณมาตัดผมจิแสดงว่าลูกค้าไม่เข้าร้านใช่ไหม คุณว่างใช่ไหมคุณวิไลคำผาคืน ว่าจะชวนยายอำ ปลูกผักฝากไปหายายอำไปเลย อยู่หน้าน่ะเที่ยวเขาแล้วไปตีเขาให้พร้อม <laughs> ออกกำลังกายไม่ใช่ลดพุง คุณกระแส อืม ออกกำลังกาย ให้ปอดขยายไงเวลาร้องเพลงก็ ให้สุขภาพแข็งแรงเฉยๆ ก็ตามไปไง กี่ผมว่าแย่งได้กินข้าวมื้อละสามมื้อ แต่หน้ากลับบ้านเอาข้าวซองกระสอบเด้อ เด้อ จะมีงานสอบอบตแล้วจะบอก ลูกสาวก็จะบอกหลาน เขาทำท้องถิ่นทะเบียนราษฎร์อยู่เดี๋ยวจะบอก อยากกินตั้งแต่กบไหมกบอยู่หน้าหลายวะ กบอยู่หน้าด่าโอ้อยู่หน้าอยู่หน้าทงอ่ะ กับออมก็ที่แซ่บแท้ ออมคือผัดเผ็ดดี ไฮเคอรี่มาส่งให้แน่ <laughs> ผู้กองผู้กองผู้กองแซ่บผู้กองรูปรอดที่สุดในงานสอบสวน ธนพนะ เคอืม มีงานหลายบ่ดูนี่ ขอให้โชคดีขอให้มันหมาน ร่ำรวย มื้อนี้เขาเว้นบ่ปานใด <coughs> คุณสมพงษ์อยู่ไหนคุณสมพงษ์ อ่ะฝากไปต่อฝากแกอ่ำต่ออามาลาต่อไปเนี่ย เกี่ยวเขาแล้ว ตีเขาแล้วหน้าอยู่ไกลซาน่ะ เตรียมโอ่งอยู่มาเอาอืมยี่หลีเดีย อึ้งเต็มโอ่งกบเต็มโอ่ง วันที่ยี่สิบสี่ไปงานผู้ตันอยู่ เอาคันเราเกณฑ์หน่อยไปถ่ายเด้อ บอกเจ้าภาพจ้างคันเราเกณฑ์หน่อยร้อง ก็เจ้าภาพแน่ว่าสัน บ้านแสดงว่าพักกันสนุกกินกบตัวเนี่ย เดี๋ยวโทรหาลุงน้อย โทรหาป้าน้อย ฝากลุงน้อยมาให้ก็ได้ไปได้ ลุงน้อยมาทำงานหนองเรือใช่ไหมอยู่ตรงกลางพอดี ที่เราไปเอาอะไรอยู่ <laughs> เดี๋ยวฝากหม่ำไปขึ้น <laughs> แลกกันผู้หนึ่งเอากบผู้หนึ่งเอาหม่ำ เอาต่อไปเกียร์มาเกียร์มาลากก่อนมาได้ แล้วก็มันมีนาใช่ไหมมันมีสระใช่ไหม กระชวนมูไปปลูกผัก ปลูกผักกิน ปลูกผักกินซื้อเฮิง เด้อ ที่ได้พัก ที่ได้พักธรรมชาติมากิน ที่ได้นี้บัญชีเป็ก นาน เครื่องเสียงตัววะ เตรียมความไปด้วยเตรียมจอไปด้วยใช่ไหมทุกอย่างใช่ไหม เจอกัน อันมาล้ำมาล้ำก่อนกะเอาของโตเตีย สวัสดีเจดวน ช่วงนี้เจดวน เจดวนจะบ่ได้ปาร์ตี้มันไหน เพราะเจดวนทำธุรกิจหนักช่วงนี้ สิเดือบ้านเห็นไหม <laughs> คุณกฤษณาอยู่ไหน กินข้าวด้วยกัน เจดวน สิเดือบ้านเฮ็ดบ้านมาอีก สวัสดีผู้บ่าวไทยบ้าน ขอคลิปเพลงสักสองคลิปหน่อยเด้อ
ศุภชัย นันตื้อ
ครับ
แต่ชอบทำเอาไว้ให้ชอบทำด้วย ไม่ใช่แอดคือพวกนี้หว่ะ โง่ปะ
เอาเขาอาจจะอยู่ประจำวันไง
อ๋อ
ต้องมีคนรับถีบคนหนึ่งไง
ไกเดทเอาไว้ไหน ไกเดทด้วยนะคะ อ้าวลืมเอาลงมาให้พวกคนเธอเห็นไอ้หน้าเห็นไอ้หน้าอยู่เด็ก
รายชื่อ จะไปเลือกตั้งสวัสดีเจสินทารี เวที หมอลำเวทีเครื่องเสียงเขา ครับไม่เป็นไร หมอลำผู้เฒ่าเดี๋ยวให้ไปลำใส่อยู่โอ้ละนอ วางไหนครับผม เห็นกันบ่บ่เห็นกันเตี๋ย มาพี่มาพี่ วางไหนครับ ปาริษัทหมูหารตรงเข้าไปเลยครับหมู่ของหมูหารเด้อผู้กองปาริษัทเด้อ ครับ เจอกัน ออมปูเหรอเจ๊ดวน เจ๊ดวนเนี่ยทำเป็นทุกอย่าง พี่น้องเอ้ยพี่น้องสาวเก่ง เคยสวดเห็ดตัวจีนจากมืออยู่ทำตัวจีนได้ไหมเจ๊ดวน เพราะได้พิกัน สาวทาลีนะ ป้าศิล ให้เคอรี่ให้เคอรี่อันส่ง หนังกล้วยแห้งมาให้เนี่ย <laughs> บอกไอ้เติม ไปซื้อแล้วหนังกล้วยแห้งส่งมาให้เนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้แก้หนาว คิดถึงอดีต ว่าเป็นขาตั้งแต่ในอดีตเนี่ย ความหลัง สมัยอยู่กับป้าสิน สมัยเพิ่นเป็นสาวบ่ได้ว่าธรรมดาพอได้อยู่จ้า เอาไหมพี่ไม้เกียรติหวนพี่ไม้ พี่น้องประสินสมัยเพิ่นเป็นสาวบ่ธรรมดาฮอตขนาดนั้น เฮ้ยเห็นว่าคันว่าพื้นคนมันสิมันสิเข้าคอเขาว่า สวัสดิการผู้กำกับ สวัสดิการผู้กำกับผู้กำกับใจดีพี่เจี๊ยบผู้กำกับ อย่าลืมเด้อประสิน บอยเติมก็ได้ เคอรี่มาส่งให้แน่ หนังกี่ โอ้หนังแห้ง อันนี้มันเป็นมันเป็น มันเป็น YouTube มันก็มีทุกเพลงแล้ว ของเราก็ต้องลงไว้ไงคุณกระแส ก็เปิด YouTube นั่นแหละ ทุกวันนี้มี YouTube มันเป็นทรานซิสเตอร์ เพื่อได้เห็นอยู่จ้า รับงานรับงานงานงานธุรกิจว่า มาแล้วหัวหน้าวงโจโจซ่าไปเลยพี่น้องฝากไว้เหมือนเก่าละ จะมีงานมีบุญมีอย่างกับอย่างใดๆดนตรีเครื่องเสียงไปแดนเซอร์สูงสูงย่ามขาวอาลาดหัวหน้าฝาดโอแมนหัวหน้า <laughs> หัวหน้าหาแต่คนงามมาให้เบิ่งกันว่า ติดต่อมาได้ ไปที่โจโจ้ซาวหรือโจโจ้ชุมแพหรือติดต่อมาที่นักร้องคิวแรกก็ได้เด้อ พี่น้อง บ่ไปลองน้ำเพิ่นดอกเท่าแล้วหานักร้องไม่โซ่ๆไปให้เพิ่นซื่อๆ อืม จะเลือกตั้งแล้ว สวัสดีพี่เดช อืม ไปละ ภาษีอย่าลืมเด้อหนังแห้งหนังกล้วยแห้ง